เอาทรงนี้ใช่ไหมลูกค้า จะได้เนี่ย
ใช่ครับ
นั่งเลยครับนั่งเลยครับ อันนี้ลูกค้าก็เอามาจากที่ไหนเนี่ย TikTok หรือใน YouTube ทรงผมเทเดียว แต่หน้าจอดับไปแล้วอีก โอเคครับ ประมาณนี้นะตรงนี้เนาะ
ใช่พี่
ไว้ขอบหน่อยใช่ไหม จัดไปครับเปลี่ยนทรงวันนี้ครับเปลี่ยนทรง
ใช่
ไปดูกันเลยครับลูกค้าเอามานะครับตรงนี้ครับนี่ โอเค
สมมติรัฐนั้นปุ๊บ ให้แต่งอย่างนี้ได้ใช่ไหมพี่โหลดได้แค่นี้
อืม ใช่
ถ้าคุณวิ่งไปทิปไปรัฐอื่นเนี้ย
อืม โดนอีกแก้ว
ไม่ไม่จับ จะจับตอนเลิกงานจะตรวจวัดทุกคันเลย
อืม
แล้วถ้าอยากได้รถคืนคือต้องไปทำกับสภาพเดิมอ่ะ
อืม
เห็นคนพูดนะคนที่ซื้อได้นะเขาบอกว่าทำสภาพเดิมอ่ะแพงกว่าซื้อรถ คนง่ายๆหลักหมื่นนะพี่รถแถวบ้านเราหลักหมื่นหลักแสน
อืม
มันซุปเปอร์คาร์จิ๋วแล้วอ่ะอย่างเงี้ย แล้วก็ดูที่รูปมาแล้วแบบไม่ได้ถามคนดูแล้วมาซ่อมถามก็ไม่มี
อืมบ้านเรามาแต่งบ้านเรานี่ฝรั่ง เนาะ
ของวันเราไม่ได้พี่แค่ค่าอะไรก็ยับแล้ว
อืม
ถ้าถือว่าเป็นรถแปลงรถชนมาพวกก็ไม่เอาแล้ว
อืม
ต่างประเทศมันทำเป๊ะ ตัวเลขนี่ต้องเป๊ะงานมัน ขาดมิลเดียวเซนเดียวก็ไม่เอานะ
อืม
งานมันเป๊ะที่ไม่เห็นมันวางงานแบบไม้ไปละ
อืม
ต้องฟิตต้องเป๊ะเลยอะ ไม่มีเกินไม่มีหลวม
วันนี้เราก็มาขึ้นทรงกัน เอาหวีเล็กนะครับขึ้นทรงนะครับผม ลองทรงสูง เอาแบบสไตล์ที่รูปลูกค้าเอามานะครับผม เราก็ขึ้นทรงกันด้วย หวียาวเอ้ยไม่ใช่หวียาวนะครับเรา ขึ้นทรงกันด้วย หวีเล็กนะครับผม ก็จะเอาปังกลางๆนะครับผมไม่ต้องทันมาแต่ไว้ขอบบนนะครับ
วันเราเรื่องขี่รถ
ตรงนี้นะครับลูกค้าเอามานะครับผมก็
มาเข้าหลังบ้านไง
อืม
จัดตามใจลูกค้าไปเลยนะครับผม
เข้าหัวคะนามาแล้ว ลื่นลงอีกเลยเอ้ย โอ้ก็จะขึ้นได้ ตอนแรกเหมือนมันเบาเนาะ
อืม
พอตกลงมาแล้วโอ้โห
หนักเลย
กูจะยกขึ้นรถขึ้นไม่ได้อะคนเดียวอะ หัวคะนาสูงด้วยอะ
อืม
เอียงรถยกท้ายขึ้นเลยถึงขึ้นมาได้อะไม่งั้นขึ้นไม่ได้ คือเหมือนมันรถมันเบาแต่ทำไมมันหนัก
อืม โอ้หนักยังก็มันลงไปแล้วเราแล้วเรา ที่ยึดเหนี่ยวเราน้อยแล้วใช่ไหม
ใช่โคนอะ
อืม
เพิ่งเข้าใจเมื่อวานว่าแล้วทำไมมัน
เราขึ้นทรงกัน
พวกวิบากทำไมมันเอาท่อขึ้นบนกัน
นะครับข้างหลังก็เปิดขึ้นเลยนะครับผมเป็นรองทรงสูงๆไว้ขอบนะครับ
ติดไงพี่มันติดดินน่ะ มันขูด
ตอนนี้ก็คุยกับลูกค้าแบบ ลูกค้าสนิทกันนะครับผมก็คุยเรื่องรถเรื่องเรือนะครับลูกค้าวัยรุ่นนะครับผม
แกะเลยอะรถขึ้นไม่ได้เลยอะ มัน มันไม่รูดไง
คุยเรื่องรถมั่งเลยนะครับ เราจะอัดแบบ
ว่าใส่แท่นเครื่องข้างล่าง
บ้านๆนะครับคุยกับลูกค้ามั่งนะครับผม
ท่อล่อขึ้นข้างบน
ตอนนี้ก็ดูงานไปก่อนนะครับผม
เอาไว้รูด
กันกัน
ใช่กันเครื่องด้วยเราไว้รูดด้วย ตรงนี้มันใส่อยู่แล้วล่ะมันไปปีนเขาปีนอะไรกัน
อืม
กันหินกันอะไรกระแทกไง แต่พวกขี่ติดกันเลยอะมันเบาอะ
อ่ะ
เบาเป็นเวฟเลยนะ
อืม
แต่แต่ผมเสร็จพี่ลองไปหักแฮนด์รถผมได้อย่างเบาเลยอะ แต่ผมว่ามันหนักโครง
อืม
หนักโครงหนักถังน้ำมัน โครงเป็นเหล็กหมดเลยอะ
อืม
ถังน้ำมันก็เป็นเหล็ก ต้องเอาพวกเวฟมาทำแล้วอย่างที่เขาทำกันอะ
อืม
ไปไปมาอยากได้ทัวริงมาขี่เลยนะ
อืม
เวลาแบบเรารีบทำธุระอะไรเงี้ยฝนไม่ตกเงี้ยมอไซค์มันไวกว่าไง
อืม
รถยนต์โอ้โหกว่าจะไปถึง เจอรถน้ำมันก็เหนื่อยแล้ว
จริงวะเนาะกว่าจะแซงได้
เจอรถน้ำมันรถโอ้โหแม่งแทนที่จะปล่อยทิ้งระยะห่าง
อืมกว่าจะแซงได้เนี่ยลำบากเลย
เจอทีสามคันในอย่างต่ำอ่ะ
อืม
แต่ก็ไม่มีใครร้องเรียนอีกอะเนาะ
อืม
จริงมันต้องปล่อยระยะห่าง สักสิบนาทีออกสิบนาทีออกนะ เพราะว่าเขาปล่อยห่างไปพอรถว่างก็ขี่ไปจี้กัน
ใช่
ถึงเขาเห็นรถยนต์มาเขาน่าจะ ร่นระยะให้รถมันอยู่ตรงกลางได้เงี้ย
อืม
เผื่อระยะเบรกตัวเองด้วย
เบาเบาความเร็วหน่อยเนาะใช่ไหม
ใช่
อืม
ถ้ารถใหญ่
เอ๊ะข้างบนจะออกเลยว่าหรือจะปล่อยนิดๆนะปล่อยมันยังไม่ยาวเท่าไหร่นะคิดว่าเนาะ ไม่ตาย ยาวไหมหรือจะออกยังไงไหมหรือว่ายังไง
เอาไว้งี้เลย
ไปงี้เนาะให้มันเป็นพื้นเนาะ
ใช่
โอเคครับประมาณนี้ครับนี่ยังไม่กันเดี๋ยวกันอีกทีนึง หนวดออกไหม หรือไว้
เอาแบตเตอรี่หน่อย
ไถเอาเลย หรือกันเอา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 เรือต่อพอเนาะ
อะไร
เอาเรือต่อ หรือไว้ดำๆ
ใช่ใช่ ไม่จบไม่สิ้นไม่รู้
โอ้เยอะแยะ
ขายในเซเว่นเลย
อืม
วิ่งกันไม่กลัวตำรวจเลยโห
นี่เราก็กันขอบนะครับผมเดี๋ยวเรากันขอบฝั่งนี้นะครับนะครับใช้ปัตเตอร์เลียนกันขอบเท่ๆ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรากันนะครับ กันเฉียง กันเฉียงลงมานะครับให้ตรงๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวไม่ว่ากัน
ไม่เล่นเกมอื่นเลย ไม่เล่นเกมอื่นหรอก
อันนี้เราก็
เกมอะไรวะ
กันขอบกันนะครับผมกันขอบไปเรียบร้อยนะครับผม
เกม ไมค์ครับพี่ตัวละครอ่ะ
หนวดเขาลูกค้าไม่ออกนะครับ
อืม
ไม่
ไถออกเฉยๆนะครับผมเราก็กันขอบไปเรียบร้อยนะครับ
ผลปีศาจเลย
อืม
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับกันตามรอยที่เราสร้างไว้หน้านี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับผม
ปีศาจตัววันพีซอ่ะ
ดึงให้ตึงนะครับ
เล่นแบบหาของให้ตัวเองอ่ะ
ดึงให้ตึงแล้วก็กันตามรูป
กว่าจะได้แต่ละอย่างต้องทำภารกิจเขา
ที่เราสร้างไว้นะครับผม
แป๊บแป๊บ
ประมาณนี้นะครับ ดึงให้ตึงนะครับผม กันเรียบร้อยนะครับผม เราก็เช็คความละเอียดสักหน่อยนึงครับผมเจ็บตีนเจ็บอะไรเรียบร้อยนะครับเก็บกรอบทรงอีกทีนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่งทรงนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่งทรง อีกหน่อยครับเช็ครายละเอียดนะครับผมก่อนจะปล่อยลูกค้ากลับบ้านนะครับ เช็ครายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ใช้หวีเล็กนะครับลองให้ทั่วทั่วหัวนะครับผม ตรงไหนไม่เท่ากันเราก็จัดไปเลยนะครับ เช็คความละเอียดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับเช็คความละเอียดนะครับผมกันเสร็จก็เช็คอีกทีนะครับผมตรงไหนไม่เท่ากันเราก็ใช้ ปลายหวีนะครับ เรียบร้อยนะครับผม ก็มีอะไรมากนะครับเรียนเสร็จก็น่าจะเสร็จนะครับตรงนี้ครับ หนวดเราจะแถวนะครับไว้จะต่อ
ลื่นได้พี่โทรศัพท์
อืมโอเคไหมลูกค้าส่งผมอะไรไปได้ไหม
โอเคครับ
โอ้นี่เป็นผมสีนะครับน้องผมดำนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับได้ทรงนี้นะครับ นี่ครับประมาณลอง ทรงไว้ขอบนะครับผม ลงทรงสูงไว้ขอบ โอเคอ่ะ ในแบบเราก็ประมาณนี้นะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลองทรงสูงไว้ขอบนะครับ ผมน้องก็เพิ่งยาวเนาะลูกค้าเนาะใช่ไหม
ใช่
ไว้ยาวเมื่อก่อนรอ skinhead กัน skin skinhead ลองทรงเนาะ
ใช่
วันนี้มาเปลี่ยนลงทรงสูงไว้ขอบกันนะครับผมข้างบนก็จะไว้ก่อน โอเคเนาะตรงนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่างหมูบาร์เบอร์นะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆดูนะครับโอเคไหมครับลูกค้าตรงนี้โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคครับผม โกนหนวดเขาก็ไม่โกนนะครับไม่โหดนะ <laughs> ลองทรงสูงไว้ขอบนะครับตรงนี้นะครับผม เจอกันใหม่ครับคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่างหมูบาร์เบอร์นะครับผม เจอกันใหม่ครับ